มื้อนี้นะครับพี่น้องก็ มีหลังจากพี่น้องหลายหลายท่านนะครับก็ถามผมมาว่า ว่าวตัวนี้นี่มันเป็นว่าวผู้ใดนะครับ ที่ผมเคยลงคลิปไปนะครับ ที่มันนิ่งๆนะครับ นี่เจ้าของว่าวเพิ่นนี่
4 มื้อ 4 คืน
<laughs>
นี่แหละสนามแล่นว่าวเฮาประมาณ50 เมตรนี่เฮาแล่น
ฮะ
นี่
แล่นนี่บ่
กี้นี่
โอ้ นี่ครับท่านผู้ชม จักเม็ดนี่
2 เมตร
โอ้นึกว่า3 เมตรคัน3 เมตรจะยืมไปแข่งหอยลาดเนี่ย
หน่อย
นี่ครับพี่น้อง
นี่ที่สองนี่
ขึ้นดีอีหลีครับว่าวตัวนี้ ย่อมเพิ่นอยู่
ร่มธนูแถวบดังเลยร่มเบาอยู่
จะใส่ใบอหย่างนี่ ลมบ่ค่อยแห้งปานใดเนาะ
เออถอยมามันได้ครับ
นี่ครับ
หัวหน้า
โอ้จะดึงลงแนวนี่บ่ไอ้
ฮะ
มึงครับ วาดรูปพร้อมบ่นี่
ฮะ
วาดรูปบ่
บ่เขาเอาสีผลเลย เป็นภาพสีสีน้อย
นี่ครับนิ่งอีหลีครับตัวนี้ครับ โคตรนิ่งอะ
ตีงมาแห้งว่าวแนวใดบ่รู้สึกเก็บแนวใดมันดีมาแห้งนะเดี๋ยวมัน
แมนแมนจับเข้าได้สบายบ่
แม่น
ได้ทุกที่
นั่นเขาขึ้นยืนทั้งรถขวางเขาปล่อยทั้งรถขวางวันเวลาเขาสาวลงยืนทั้งหัวรถขวาง
โอ้
สายเลยไปตี
บ้านนี้ก็คือจับได้ทุกรอบไปจับเข้า
แม่น
ครับนี่ครับพี่น้องว่าวตัวนี้คิงบ่ค่อยหนักนะครับ
มันบ่กระแดงนะ
มันบ่โยกบ่หยังนะครับ พี่น้องมัน ตามรูปเลยนะครับ
ตีงก็ยังตีงก็ยังวาวตัวใหญ่ตีงตีงคอย
นิ่งนี่ดีครับพี่น้องนะครับ นี่ล่มบ่มีนะครับ ยังอยู่นี่เนาะ
เบา
กระตกกระตกหน้าบักแหงบ่
คันเขาปล่อยเสือกออกไปเบิดนี่ที่โต๊ะนี่วางน้ำแห้ง
โอ้เปิด
แต่ว่าตอนนี้อยู่ประมาณแถวบ้านหลังนี้มั้งบ้านแม่แปมนี่
นี่ครับท่านผู้ชม โอ้ลงคลิปคนมันเป็นแสนนะตอนน่ะ ไทยวังนะณบ้านเอเรีย นี่ครับท่านผู้ชม ถ่ายให้พี่น้องชัดๆเลย เฮียสูได้เฮียคือขึ้นดีแท้
จัก มันเบาอย่างไรมันบ่รู้กัน แต่ว่าเสียดาย
กระสอบปูนบ่
ขาดไปไปน้ำสองเทื่อได้
ตกใส่
เทื่อแรกตกน้องสร้างแล่นที่บ้านเขาเนี่ย
ฮะ เรียนนี่นี่นะ
เออเทื่อที่สองท่าหลวงหุ่นตะพ่นเฮ็ดขาด
ฮะ
ตะพ่นเฮ็ดบ่าวจุฬามาตัดขาดพุ่น
ก็ไปมันเลยมันน้อยพุ่นบ่
แม่นหาท่าหลวงตัวเห็นบ่ เลยทุ่งมันหน่อยลงไปอีกเกือบของกุฏิเฮ็ดเอา นี่ ใส่กวางแล่นวาวอยู่ทุ่งใส่กวางมันเห็น มันบอกว่าหน้า ลูกเถาไต่ปลาไผ่เห็นว่าเห็นว่าวตก
โอ้แต่โอ้แต่ก่อนอ้ายบ่ได้เรียนอยู่นี่
เขาแล่นอยู่นี่ล่ะนี่กับตะพ่นนี่ เขาก็เลยยับหนี้มาแล่นอยู่ข้างบ้านเขานี่
อืม
มันขาดไปพุ่นนี่เขาแล่นอยู่นี่ มื้อนั้นตะเขียกำลังอยู่บ้าน ตะพ่นเอาว่าวจุฬาไปล่องมือลุกมาแห้ง
คือสิตกไกลคักแท้
จากเขายังบ่หูมันเบาแนวไปแนวไหนบุเวลาเขาไล่เสือกมันสิไปใคร มันถอยหลังมันเงือก เงือกไปแนวนะ รูปทรงมันบ่แมบเด้ เสือกขาดนี่มันสิถอยหลังอย่างเดียวก็ยังเขาปล่อยเสือก
อืม นี่ครับพี่น้องขึ้นดีดีนะครับ
อีกแข้งเลยตัว
พี่แข้งบ่
น่ะพูดตัวพูดกำลังแล่น
ครับ โอ้พุ่น พุ่นตัวหนึ่งครับพี่น้องกำลังเรียนเห็นบ่
ต้องเป็นปีแข็งเนาะ